เผื่อจะใช้เวลาตกประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีได้ซ้ำไปนะครับนี่ครับเป็นปลาคือตีน้ำน้ำตีตีไปไกลๆไม่ได้ครับตีไปไกลๆไม่ได้เพราะว่าตะกั่วผมมันเม็ดเล็กครับน้ำก็จะพัดสายไปนะครับอ่ะมาครับทุกคนเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวเที่ยงวันนี้นะครับก็มี ปลาแดดเดียวครับก็คือยังไม่ได้ตากนะครับก็คือแผ่หลังแล้วก็ทอดมาลองดูก่อนครับทุกคน โอ้กรอบอยู่ครับทุกคน นี่ครับ กรอบอยู่นะครับ อืมใช้ได้ครับทุกคน สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกคนนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Aum On Tour ครับ วันนี้พามาตกปลาคลอง สุวรรณภูมินะครับ หลังจากที่ เมื่อวานนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาดูแล้วนะครับ คลองสุวรรณภูมิก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้ดูนะครับตอนนี้ก็มีรถ บดรถเกตถนนครับผมมาอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ แท่นสูบครับสูบน้ำออกตัวของ อ่าวไทยนะครับเพื่อเร่งระบายน้ำ เห็นกรมอุตุเขาแจ้งว่ามีพายุดีเพรสชันมาอีกหนึ่งลูกนะครับ รถเขาก็ขับ วนกันไปวนกันมาอย่างนี้ครับเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับทุกคน นี่ก็สภาพหมายครับที่ผมมา ไม่มีใครมาลงเลยครับฝั่งนี้ ครับ รถเกตก็เกตถนนอยู่ครับวันนี้เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับทุกคน นี่ครับสภาพหมาย นี่ครับคลองสุวรรณภูมิเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ มีทั้งตึกราที่ขึ้นใหม่นะครับทั้งตึกเช่าตึกอะไรขึ้นใหม่นะครับ น้ำก็ไหลแรงนะครับทุกคน แล้ววันนี้ก็ เอาคันเบ็ดมาทั้งหมด อ่าสี่คันเหมือนเดิมครับคันตกปลานิลผมที่อยู่ในซองนะครับนี่ก็เป็นรอกนะครับทุกคน ที่ ยังไม่เคยทำอะไรเลยครับอยู่ตั้งแต่สงกรานต์นะครับที่กลับไปตกบ่อปลาอ้วนนะครับดูเลยครับสภาพ เหมือนเดิมทุกอย่างครับทุกคน ผมไม่ได้ออกหมายมาทั้งหมด อ่าเกือบจะเป็นสามเดือนแล้วครับ หลังจากที่ไปตกปลาในตัวของอ่ากระพงนะครับบ่อลูกศรมา หลังจากนั้นก็ไม่ได้ตกเหมือนกันนะครับ อย่างไรผมก็ต้องขอฝากนะนะทุกคนนะครับเข้ามาช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเพราะว่า ช่อง Aum On Tour ยังทำช่องอยู่นะครับแต่ไม่มีเวลาจริงๆครับทุกคน ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับแต่ผมสังเกตดูนะครับน้ำไหลแรงแต่มีปลาขึ้นอยู่นะครับทุกคน ก็จะเป็นปลา น่าจะเป็นปลานิลปลาตะเพียนนะครับเยอะที่เห็นเห็นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ประกอบคันเบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงตรงหมายนี่แหละครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะรกพอสมควรครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ลงเบ็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ลงทั้งหมดสามคันนะครับ อาจจะต้องเก็บอีกหนึ่งคันครับทุกคน เพราะว่าน้ำแรงมากครับ ตะกั่วผมเป็นตะกั่วแค่ อ่าห้ากรัมครับ เวลาตีไปสายมันก็ถูกอ่าตัวของ มอเตอร์ปั่นน้ำครับ ดูตามน้ำไปครับทุกคน เดี๋ยวผมไม่ดูนะครับ นี่ครับ ตีหน้าตรงไปนะครับแต่ดูสายครับ ดูสายคันแรกนี่ครับ นู่นนะครับ ไปนู่นเลยครับ ไหลไปนู่นเลย เดี๋ยวผมอาจจะโยนใกล้ๆตรงนี้ครับ โยนใกล้ๆพอ พอที่อ่าอ่าหนีหนีทางน้ำหน่อยครับ ทีนี้มันก็จะอ่าช่วยให้ ให้สายเบ็ดเราแล้วก็เหยื่อเรามันอยู่กับที่ครับ ปลามันจะได้เข้ามาอ่ากินเหยื่อกินเม็ดโฟมเราครับทุกคน ส่วนเหยื่อยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหยื่อดำครับ นี่เอามา ครึ่งถุงครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ้าวคันที่สองกินแล้วครับ นี่ครับคันที่สองคันนี้ครับ นี่ครับปลากินแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าโอ้คันแรกก็กินแล้วครับนี่ครับ โอ้กินสองคันแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแล้วก็อ่าเอาปลาขึ้นมาก่อนนะครับ ทุกคน ครับชุดแรกก็ได้มาเลยครับสองตัวครับ เป็นปลา ไซส์แดดเดียวนะครับ ที่ผมผมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ครับ คือมันมันตีไปไกลไม่ได้ครับทุกคน นี่ครับ กินเม็ดโฟมนะครับ มีเม็ดโฟมก็เม็ดโฟมเก่าเหมือนกันครับตะกร้อก็เป็นตะกร้อเก่า โอเคครับเดี๋ยวผมลดคันลงเหลือสองคันครับ เราตกแค่สองคันพอครับปลาไซส์ขนาดนี้ สามคันคงไม่ทันครับขี้เกียจปั้นเหยื่อเลยครับทุกคน ครับเหยื่อไม่หมดเลยกินแล้วครับ โอเคครับ ไม่ไหวนะครับทุกคนอยู่ด้านบน พื้นที่มันชันครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาอ่าอยู่ด้านล่างแล้วนะครับนี่ครับ ก็ลงมาปักนี่ครับพื้นที่พื้นที่มันชันนะครับมันเอาปลาลงมา อ่าใส่กระชังลำบากครับทุกคน นี่ผมก็มานั่งอยู่อ่าริมฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า ว่าวันนี้เราจะมีปลา เกลือ เอาไว้ไปทอดเอาไว้ไปกินข้าวเช้าหรือเปล่านะครับ แต่รู้สึกว่ามันก็กินอยู่เรื่อยๆครับทุกคน นี่ครับคันนี้ก็กินอีกแล้วครับนี่ครับนี่ครับสั่นเลยครับ ทุกคน ผมขออนุญาตนะครับ นี่ครับโหกินสองตัวเลยครับ นี่ครับ เราก็ต้องเลือกเอานะครับทุกคนเดี๋ยวคันนี้คือเหยื่อมันเหลือติดตะกร้อครับผมก็ตีไปเพื่อเพื่อจะเก็บตะกร้อนะครับ ครับกินสองสองตัวเลยครับ มีเบ็ดสองขอก็กินสองขอเลยครับทุกคน อ่ะโอเคครับน้ำมันแรงนะครับเราตีไกลไม่ได้อ่าตัวเล็กๆมันก็จะค่อนข้างที่จะอ่ากวนเยอะครับตัวใหญ่ๆมันก็ไม่ทันตัวเล็กนะครับคลองสุวรรณภูมิ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปลาแล้วก็เก็บคันเบ็ดคันนี้ด้วยนะครับก็จะตกแค่สองคันครับทุกคน แล้วก็ขออนุญาต ลงมาด้านล่างมันก็ดีนะครับเสียงมันก็ไม่ดังเหมือนอยู่ด้านบนครับทุกคนการพูดการคุยกันมันก็จะอ่าสะดวกขึ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปลากันครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับนะนะ เอ่อปลาสวายครับขึ้นเป็นฝูงนะครับมีน้าท่านหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นครับ ตีขนมปังอยู่ครับ แล้วผมก็เห็นปลาสวายขึ้นน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าตัวแล้วครับทุกคน เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยววันหลังเราเราเอาขนมปังมาตีเกี่ยวเผื่อจะได้ปลาสวายนะครับ ผมเห็นขึ้นตามร่องน้ำ ส่วนปลานิลก็กินอยู่เรื่อยๆครับตัวไม่ใหญ่ครับตัวสามนิ้วสี่นิ้วเป็นอ่าปลาแดดเดียวนะครับเพราะว่าผมตีใกล้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตะกั่วผมมันแค่ห้ากรัมครับ เม็ดเล็กมากครับ สู้กับกระแสน้ำไม่ไหวครับเพราะว่าเขาเปิดอ่าแท่นสูบครับทุกคน น้ำไหลแรงมากครับ สภาพบรรยากาศครับผมก็ลงมานั่งข้างล่างชิวๆเลยครับทุกคน น้ำก็ถือว่าเยอะนะครับเขาเร่งระบายน้ำครับ เห็นกรมอุตุเขาบอกว่าบีฟิชชั่นมันเข้านะครับ ไปครับทุกคนน่าจะพอแล้วนะครับวันนี้ผมก็ตกมาประมาณ อ่าสี่สิบห้านาทีครับก็คือตีกินทุกไม้นะครับ ทุกคน เหยื่อก็นี่ครับ ใช้ไป นิดเดียวครับน่าจะหนึ่งกำปั้นมือครับเพราะว่าผมปั้นก้อนเล็กเล็กกว่าทุกทีที่ผมปั้นอีกนะครับทุกคน คือเราไม่ต้องตีไปไกลครับนี่ครับกินอีกแล้วครับคันนี้กินอีกแล้วสองคันครับ คือเอาแทบไม่ทันพอแล้วนะครับ เดี๋ยวดูปลาหน่อยครับ คือมันจะมีปลาไซส์ไม่ใหญ่นะครับก็คือไซส์เราฝ่าอ่าสามนิ้วสี่นิ้วครับนี่ครับสามนิ้วประมาณนี้ครับ ตีกินทุกไม้เลยครับ เดี๋ยวผมยกให้ดูครับทุกคน ว่ามันมันกระชังมันใหญ่นะครับ นี่ครับ สี่สิบห้านาทีเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับผมรวบกระชังให้ดู นี่ครับดูดิครับ เยอะมากครับ นี่ครับ สี่สิบห้านาทีนะครับทุกคนมันก็มีพวกไซส์ ปลาแดดเดียวครับเยอะ พอแล้วนะครับคันนี้ก็ยังกินอยู่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับดีกว่าครับนี่ครับกินอยู่ครับสาย ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยพอแล้วครับทุกคน เดี๋ยวรอให้แท่นสูบเขา เขาปิดน้ำกันนะครับถ้าแท่นสูบเขาไม่สูบน้ำแล้วน้ำนิ่งๆครับ เราค่อยมาหาปลานิลไซโบกันนะครับ คือยังไงเหยื่อดำ หมายปลานิลนี่คือกินแน่ๆครับไม่ต้องห่วงครับคลองสุวรรณภูมิ กิน กินจริงนะครับเหยื่อดำ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของแล้วก็เดี๋ยวเอาปลาขึ้นไปสรุปด้านบนครับ ทุกคนมาถึงที่พักแล้วครับ นี่ก็เป็นปลาที่ตกอ่าสักประมาณสี่สิบหรือสี่สิบห้านาทีนะครับนี่ครับไซส์ปลา ก็สี่นิ้วนะครับสามนิ้วสี่นิ้วครับเป็นปลาไซส์แดดเดียวครับทุกคน นี่ครับ ก็คละนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กนี่ครับ เป็นปลานิลนะครับไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะครับทุกคน คลองสุวรรณภูมิก็ยังเป็นปลานิลอยู่นะครับ เห็นโซเชียลเขาลงปลาหมอคางดำครับแต่ปลานิลก็ไซส์สุวรรณภูมิอันนี้ผมตกสองคันนะครับทุกคน ก็เอามาแดดเดียวทอด อ่ากินกับส้มตำหน่อยครับเย็นนี้เมนู ผมไปก็ ไปถึงหมายก็น่าจะประมาณเก้าโมงครึ่งได้ครับทุกคนเก้าโมงครึ่งแล้วผมก็เลิกสักประมาณ สี่โมงกว่าๆนี่นะครับแต่ผมไม่แน่ใจตอนนี้ผมก็มาถึงที่พักก็คือสิบเอ็ดโมงครึ่งประมาณนี้ครับเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไร นะครับนี่ครับสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ นี่ กับปนินเพราะว่าตอนเช้าก็ซักผ้า อ่า ทำความสะอาดห้องครับ แล้วก็ออกไปไปถึงหมายขับรถไปไปถึงหมายก็ประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งประมาณนี้แหละครับ ประกอบเบ็ดอะไรเสร็จก็ได้ตกประมาณ สิบโมงนะครับถ้าผมดูไม่ผิดนะครับแล้วก็ออกมาจาก คลองสุวรรณภูมิแล้วขับรถมาแวะเซเว่นอ่าแวะตลาด ซื้อมะละกอครับ แล้วก็เติมน้ำมันอีกครับแล้วก็มาถึงห้องนะครับ เพอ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 จะใช้เวลาตกประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบนาทีได้ซ้ำไปนะครับนี่ครับเป็นปลา คือตีน้ำน้ำตีตีไปไกลๆไม่ได้ครับตีไปไกลๆไม่ได้เพราะว่าตะกั่วผมมันเม็ดเล็กครับน้ำก็จะพัดสายไปนะครับก็อาศัยตกเอาพวกอ่า ปลานิลที่เป็นปลาแดดเดียวนะครับตัวใหญ่กินไม่ทันครับตัวเล็กๆอย่างนี้มันจะมันจะไวครับของสุวรรณภูมินะครับ โอเคครับยังไงช่อง Aum On Tour ก็ยังยังทำช่องอยู่นะครับเพราะว่าแต่ว่ายังไม่ยังไม่มีเวลาที่จะตัดคลิปตัดอะไรนะครับ อ่าอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณนะนะทุกคนนะครับ ที่ยังเข้ามารับชมแล้วก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ในช่อง Aum On Tour นะครับ ช่อง Aum On Tour ยังทำ YouTube อยู่นะครับ แต่ช่วงนี้คืองานประจำงานหลักมันเยอะครับ แล้วก็มีน้องมาฝึกงานนะครับ น้องใหม่เข้างานมาใหม่ ผมก็ต้อง train งาน เพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้าครับมันอันตรายนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้ออกทริปออกหมายนะครับ มันก็ลำบากเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เกือบสามเดือนนะครับ กว่าผมจะได้ลงคลิปนะครับ หลังจากที่ลงคลิปที่ ตัวของบ่อลูกศรที่ไปตกกระพงนะครับ ก็อยากไปอีกนะครับ ทุกคนแต่ว่ามันมันไม่ค่อยมีเวลาครับทุกคน อย่างไรก็ต้องฝากนะนะทุกคนช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Aum On Tour ด้วยนะครับ สุดยอดมากครับ อ่ะมาครับทุกคนเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวเที่ยงวันนี้นะครับ ก็มี ปลาเด็ดเดียวครับ ก็คือยังไม่ได้ตากนะครับ ก็คือแผ่หลังแล้วก็ทอดมาลองดูก่อนครับทุกคน โอ้กรอบอยู่ครับทุกคน นี่ครับ กรอบอยู่นะครับ อืมใช้ได้ครับทุกคน กับตัวของอ่าส้มตำ ก็ส้มตำแล้วก็ ใส่มาอ่าใส่ถั่วฝักยาวนิดหนึ่งครับ แล้วก็ผักเครื่องเคียงครับทุกคน มาครับมาครับมากินข้าวด้วยกันครับ อ่า อร่อยแน่ครับ